อุปกรณ์ต่างๆ ที่เราใช้เนี่ยมันแพงไหมยกตัวอย่าง material ต่างๆหน่อย
ถ้าพวก custom งานพวกเนี้ยครับพวกอุปกรณ์ที่ใช้ถ้าเป็นเกี่ยวกับพวกงาน paint พวกสีพวกเนี้ยมันไม่แพงอะครับมันจะใช้เฉพาะกับงานพวก custom พวกนี้โดยเฉพาะอะครับ
ขวดหนึ่งอะเท่าไหร่อะ
มันตกละประมาณ5 เหรียญนะครับก็ประมาณ
5 เหรียญ
5 เหรียญ
ใช่
ก็ 100
150
ครับ
กว่าบาท
แล้วงานไหนที่ยากที่สุดแล้วก็ใช้เวลานานสุดแล้วก็แพงสุด
มีครับเป็นพวกงานตัดเย็บขึ้นมาใหม่อะครับเป็นพวกงาน bespoke พวกเนี้ยครับอย่างสมมุติว่า
เขา เย็บ
พี่ธัญญา
ค่ะ
ซื้อรองเท้าคู่เนี้ยมาคู่หนึ่งครับพี่ธัญญาไม่อยากได้
อืม
material ที่เป็นแบบเนี้ยครับ
เออ
อ่า
ก็คือดึงมันออกครับผมใช้แค่พื้น
เปลี่ยนได้ด้วย
อ๋อเห
ใช่แล้ว
ค่ะ
รอ
ก็ตัดเย็บพวกนี้ขึ้นมา
เขาทำได้ด้วย
เธอทำได้อีกเธอ
ใหม่ครับ
โ
แปะตรง
ใช่ครับ
ห
แปะโครงก็ไปอีก
มันเหมือนกับเป็น part แต่ละชิ้นอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอาใช่เอามาตัดเย็บเสร็จแล้วก็ทำขึ้นมา
อ๋อเป็น part แต่ละชิ้นตัดเย็บให้
ก็เหมือนกับคู่เนี้ยมันมีของเป็นของเราคนเดียวไม่เหมือนใครเนาะ
ใหม่ ใช่ครับเป็น one of one
ราคาเริ่มต้น
ถ้าเป็นmaterial ที่แบบเป็นปกติอย่างพวกหนังวัวพวกอะไรพวกเนี้ยครับก็ประมาณ15,000 18,000 ประมาณเนี้ยครับ
อ
ก็เฉพาะอุ้ยแม่รายได้ดีนะ
ื ม
ใช่
เออ
แต่ว่าต้องใช้เวลาทำนานนะ
ครับ ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์หนึ่งคุณธัญญา
แล้วราคาแพงสุดเท่าที่เคยทำมาต่อคู่อะค่ะเท่าไหร่อะค่ะ
60,000ครับ
โอ้โห
ใช่
มันมีนะที่เขามาเพ้นท์แบบเนี้ยแล้วเขาเอาไปใส่ในงานแต่งงานน่ะที่เป็นแบบเฉพาะอ่ะคู่ละ
ว่าใช่ อ่าใช่ครับใช่ใช่ครับ
อืม
เออเป็นวันสำคัญของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ เป็นเหมือน story ของเขาอะไร
อืม
เออ
กลุ่มลูกค้านอกจากคนไทยและคนต่างประเทศ
มีครับ
ประเทศไหนบ้างที่แบบที่เราเคย
มี ก็ที่ผมเคยทำแล้วส่งออกนะครับก็มี
paint มาแล้ว
อืม
อเมริกาครับฝรั่งเศสถ้าแถบบ้านเราก็จะมีพวกอย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็มีเนาะโอ้ญี่ปุ่นน่าจะต้อง
กัมพูชา
อืม
ชอบ
ลาวครับใช่ใช่
แสดงว่าก็คือปากต่อปากต่อปากต่อปากกันไปอ่ะ
ใช่แล้วอย่างช่วงโควิดนะคะกระทบไหมอะถ้าเป็นต่างประเทศลูกค้าเยอะ
ใช่ใช่ครับ เอาจริงช่วงโควิด
ยิ่งดีเลยไหม
มัน มันไม่กระทบอะครับเพราะว่าเขาสั่งมาจากทางออนไลน์อยู่แล้วครับ
ค่ะ
แล้วเนี่ยเขา
ส่งมาส่งไปไม่ต้องเจอตัว
ไม่ต้องใช้พนักงานเยอะไงถูก
ใช่
เขาคนเดียวใช่ไหม
ไหม คนเดียวก็
ใช่ใช่ครับถ้าทำหลายๆคนเนี่ย
ทำกับใคร
quality มันจะไม่เหมือนกันครับ